สวัสดีค่ะ พบกับ Louis Officecial นะคะ วันนี้นะคะก็มาทำ candle กันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ทำนะคะ ใครสนใจนะคะ candle นะคะ1พาว50นะ ทักหลังบ้านได้เลยนะคะ อันนี้ก็1พาว50นะคะ อันนี้ขายที่1พาวนะ ไปเช็คนะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เอามาทำนะคะ ก็เอามาทำซื้อมานะคะ แล้วก็มาแพ็คนะคะ เพราะว่าก็ มันก็ราคาขึ้นนะคะ ตอนนี้อ่ะมันจากเป็นแบบบางนะคะ มันเป็นแบบหนานะ นะคะ อันนี้เราก็มาแพ็คกันนะคะกับลูกสาวนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 9 ชิ้นนะ1พาว50นะคะ แต่ว่ามันหนานะ ดูดีๆนะ ปกติทุกคนไปซื้อมันจะบางกว่านี้นะคะ มันจะบางครึ่งหนึ่งของอันนี้นะ อันนี้มันจะหนานะ ค่ะ ใครสนใจ ทักหลังบ้านได้เลยนะคะ ว่าก็ทำขายนะ ตอนนี้ก็กำลังแพ็คนะคะ กำลังแพ็คสินค้านะคะ กำลังแพ็คอยู่นะคะ ก็ วาง นะคะ 9 ชิ้นนะ ใครสนใจทักหลังบ้านได้เลยนะคะ <laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะเอาไปลงที่ไทยด้วยนะ ถ้าใครสนใจก็ค่อยทักกันแล้วกันนะ ถ้าได้เอาลงไปนะ แต่ยัง แบบว่าของยังไม่มากพอขนาดนั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ เนี่ย ก็จะประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็พับนะคะ จัด ใครสนใจทักหลังบ้านได้เลยนะ อันนี้หนู พับมาอย่างนี้เลยนะ นะคะ นี่นะคะ ก็จะพับแล้วก็จะติดใส่ลงไป นะเสร็จแล้วก็จะเอาไปเก็บไว้ในออฟฟิศนะ ค่ะ มาอันนี้ก็จะติดลงไป ค่ะ โอเคนะคะก็จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ นะใครสนใจนะคะ อย่าลืมนะทักหลังบ้านได้เลยนะคะ ค่ะนะคะ เดี๋ยว ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สนใจทักหลังบ้านได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าสังหานะคะทำได้หมดเลยนะคะ ที่โพสต์ขายทองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอไปจัดการไอ้นี่ให้เสร็จก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบาย